สวัสดีจ้า มาพบกับช่องส้มบิวตี้ Channel อีกเช่นเคย หายไปนานเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพา มารีวิวโลชั่น ของอันนี้นะจ๊ะแบรนด์ธิดาออร่าไวท์บอดี้เซรั่ม จะเป็นโลชั่นบำรุงผิวกายช่วยให้ผิวขาวอมชมพู เนื้อโลชั่นก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็น เนื้อเซรั่ม ใช้ทาบำรุงผิวกายนะจ๊ะ ก็จะช่วยให้ผิวขาวอมชมพูกันแดดได้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้ จ้ะ ขวดละ สองร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมากๆ ใช้ได้นานเป็นเดือน บางคนก็ใช้ได้สองเดือนเลย นี่นะจ๊ะ ตัวกล่องมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก่อนที่เราจะแกะออกมา แบบนี้ จ้ะ ถ้าใครสนใจก็หาซื้อมาใช้ได้หรือว่า สั่งซื้อทางร้านส้มก็ได้นะจ๊ะ มีขาย สองร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ ส่งฟรี ถ้าสนใจก็ทักสอบถามได้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ใช้ทาบำรุงผิวกาย จ้ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ ก็มาแนะนำ โลชั่น ทาบำรุงผิวกายจ้ะ ไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ